แบทแมนเหมือนจะโหดแต่ใจดี เขาให้โอกาสที่สองกับอาชญากรสองบุคลิกที่กลับตัวกลับใจได้คนนี้ แต่หนทางของการเป็นคนดี บางทีมันก็ไม่ง่าย อาร์โนเวสเกอร์ หรือที่โลกรู้จักกันในนาม The Ventriloquist หรือนักเชิดหุ่นกำลังจะได้ออกจากอาคัม หลังจากผ่านการบำบัด แต่พอหลับตาปุ๊บก็เจอฝันร้าย สกาเฟสหุ่นเชิดอีกบุคลิกหนึ่งของเขา ดันโผล่มายิงใส่เขา เวสเกอร์สะดุ้งตื่นทันที พอได้ออกมา เวสเกอร์ย้ายไปอยู่บ้านพักเวนการ์เด้นแถมได้งานใหม่ที่เวนเอ็นเตอร์ไพรส์ทุกอย่างน่าจะไปได้สวย ถ้าไม่เจอไอ้ลูกน้องเก่าไลโนกับมักซี่โผล่มากวน ถามหาบอสสกาเฟสว่าเมื่อไหร่จะ comeback ทั้งๆที่เวสเกอร์ปฏิเสธเสียงสั่นว่ามันไม่มีจริงโว้ย โชคดีที่แบทแมนโผล่มาช่วยจัดการ แต่ก็ดันทำให้เวสเกอร์ยิ่งหลอนวิ่งหนีหัวซุกหัวซุน ไม่นานนักเวสเกอร์ก็เริ่มได้ยินเสียงสกาเฟสตามมาหลอน ทั้งโทรศัพท์ทั้งจดหมาย ทั้งเห็นนั่งคุยอยู่ฝั่งตรงข้ามถนน แบทแมนกับแบทเกิร์ลเลยสืบจนเจอว่าที่แท้มีตัวแสบชื่อฮิปแม็กมานัสปลอมเป็นสกาเฟสเพื่อปั่นหัวเวสเกอร์ตามคำสั่งของพวกไลโน
แต่ช้าไปแล้ว
เวสเกอร์สติแตกหยิบสกาเฟสกลับมาอีกครั้ง แล้วไปเจอแก๊งเก่าที่ดีใจกันยกใหญ่ว่าบอสกลับมาแล้ว จากนั้นก็วางแผนปล้นเวนเอ็นเตอร์ไพรส์จับลูเซียสฟ็อกซ์ไปเป็นตัวประกัน งานนี้แบทแมนกับแบทเกิร์ลเลยต้องบุกไปช่วยไคลแม็กซ์อยู่บนดาดฟ้าสกาเฟสดันหักหลังลูกน้องเก่า ยิงใส่ไลโนกับมักซี่ซะงั้นแบทแมนพยายามเกลี้ยกล่อมเวสเกอร์ว่าเฮ้นายต่างหากที่เป็นคนจริงๆหุ่นนั่นต่างหากที่เป็นของเล่นเวสเกอร์ลังเลแต่สุดท้ายเขาก็ยิง แต่แทนที่จะยิงใส่แบทแมนเขากลับยิงใส่สกาเฟสจนหุ่นไม้ร่วงไปโดนพัดลมยักษ์แตกกระจายเป็นผุยผง เรื่องจบด้วยเวสเกอร์ยิ้มกว้าง บอกว่าตัวเองได้งานคืนแล้ว และเขาก็ happy ที่ได้อยู่เพียงลำพัง แบบไม่ต้องมีหุ่นไม้มาคุม